ตอนมาเล่นสนามเด็กเล่นที่เซ็นทรัล
มากมีแฟมิลี่ เย้
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์มาที่ห้างเซ็นทรัลนครปฐมนะครับพอขึ้นมาชั้นสองน้องทั้งสองคนก็เห็นกับสนามเด็กเล่นซึ่งมีอยู่นิดเดียวก็จะมีภูเขาน้อยๆแล้วก็จะมีสไลเดอร์ที่ไหลลงมานะและก็
ใช่ค่ะ
ปีอ่าเดินไต่เขาเรียกว่าเดินไต่อะไรเนี่ยไต่โซ่เหรอ
เดินไต่โซ่ค่ะ แล้วก็จะมี
เดี๋ยวร้อยเข้ามาก่อนลูก
วงกลมวงกลมหลายอันให้เราเดินค่ะ
นี่ตอนนี้น้อง Tammy ก็กำลังเดินอยู่ Tammy เดินเก่งมากๆเลยดูสิอู้ Tammy เดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินเร็วมากเลยดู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 เสร็จแล้ว Tammy ไปเล่นอะไรต่อเนี่ย
เจไปเล่นสไลเดอร์ดิเจ
อืม Tammy จะไปเล่นอะไรต่อเอ่ยอืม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 ดูซิไปหาน้องทิมเมอร์ดีกว่าน้องทิมเมอร์อยู่ไหนเนี่ยอืมว้าวมีอุโมงค์ด้วยอุโมงค์ลอดจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนี่จ๊ะเอ๋
เล่นสไลเดอร์ไหม
Tammy อยู่ข้างในนี่เองดูสิดูสิดูสิอ้าว Tammy ไปไหนแล้ว
อยู่ข้างบน
แล้วน้องทิมเมอร์ล่ะนี่น้อง Tammy กำลังจะหาทางที่จะปีนขึ้นไปบนภูเขาเพื่อที่จะไปเล่นสไลเดอร์อืมอ่ะ Tammy ปีนขึ้นไปแล้วเอออึ๊บ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
เย้
เอาไงต่อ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 เอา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 เยอะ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 เออเอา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 เร็ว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  Tammy ไปเล่นที่เดิมต่อดีกว่าเพราะว่าสไลเดอร์คนเยอะเลย Tammy มาไต่โซ่ต่อดีกว่านี่น้องทิมเมอร์ก็จะมาไต่โซ่เหมือนกันแต่น้องทิมเมอร์ตัวเล็กมากนี่น้องทิมเมอร์จะไต่ได้ไหมเนี่ยหืม
น้องที่มาจะไต่ใบเลยเนี่ย คนเยอะมากๆเลย
ดูสิดูน้องทิมเมอร์
คุณแม่ก็จับมือไว้ให้อยู่
เห็นไหมทิมเมอร์ไต่ไปแล้วไต่ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ดูดิดูสิดูสิ
เฮ้ยจะตกไหมเฮ้ยเจ๊เจ๊ไม่ตก
เจเจตามมาติดติดดูสิ
<laughs> มันโยกอ่ะ
เอ้ย
มันโยก
เอ้ยโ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 อ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้
เย้ถึงแล้วโอ้ยทิมเมอร์จะไปดูอะไรอ่ะดูสิทิมเมอร์จะไปดูอะไรทิมเมอร์ชี้อะไรอ่ะทิมเมอร์จะไปไหนอ่ะฮะไปไหน
เล่นอะไรอ่ะ เล่นอุโมงค์
อืม อุอ๋ออุโมงค์เหรออ๋อทิมเมอร์จะไปปีนภูเขานี่นา
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เจเจ
ดูสิดูสิ โอ้ยทิมเมอร์ปีนเก่งมากๆเลยดูสิ
วิที่เมื่อจะไปได้หรอคนเยอะนะเนี่ย
ดูสิดูสิทิมเมอร์ปีนขึ้นไปแล้วโอ้โหเก่งมากๆเลยนะ ดูทิมเมอร์ปีนขึ้นไปเลยไปเลยนี่ถึงข้างบนแล้วดูว่าทิมเมอร์จะเล่นสไลเดอร์ยังไง โอเค ทิมเมอร์เสื้อสีเหลืองครับคุณผู้ชม
เจเจ
โอ้
เสื้อสีใสลุงนะคะ
ดูน้องทิมเมอร์กำลังจะตั้งท่าต่อคิวเล่นสไลเดอร์ดูสิดูสิดูสิ
ส่วนเจเจนะคะก็ไปเปลี่ยนเชือก ปีนเชือกนะคะ
ดูเจเจสิดูเจเจสิ เอาแล้วทิมเมอร์เตรียมสไลเดอร์ไปแล้ว ระวังระวัง่
หนึ งสองสาม
วิ่งไปต่อแล้วอ้าวเจเจ อย่าทางออกไม่ใช่ทางเข้าเอาจะไปดึงเจเจอีกดูสิ เอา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 ไปเล่นอะไรต่อล่ะ
ที่นี่นะคะจะมี
นี่นะ ว้าวมีอะไรด้วยโอ้
รถไฟ
รถไฟด้วย แต่ว่ารถไฟนี่จะเริ่มวิ่งตอนกี่โมงนะบ่าย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ